อืมไปกล่องข้างใน
อันเดีย give you
What?
เซอร์ไพรส์
โอ๊ย
Oh!
ไม่ยัง
อะไร อะไร
โอ้ยช่วยตกใจไหมยัง
Oh.
ว้ายกูคุยเสียงดังจัง
โอ้
โอ้ยว้าวฉันเอา
อันนี้เซอร์ไพรส์ของแท้
ไม่ใช่
ว้าว้ายสวยจังเลย
อ๋อ
นี่
โอ้ยอินเดียไม่ต้องไหว้มันน่าเกลียด
ปิดเพลงก่อนด้วยห่วย
ปิดเพลงก่อน
ปิดเพลงก่อนเอาคน
Tamam.
เนี่ยป้าป้ายูจะโชคดีอ่ายูจะโชคดีตะวันใส่ให้เดี๋ยวไอจะพายูไปไหว้พญานาคนี่ใส่ท้องเลย
โอ้ ย อันเดียอย่าให้มันโดนโซดานะเดี๋ยวมันลอก
จะต้องไปหาพญานาค ไปถ้ำนาคา
จะใส่อาบน้ำเดินดิ
อย่าอันเดียอย่าให้มันโดนโซดานะเดี๋ยวมันลอกแปล
อืม
แปล
You don't wear uh, with the soda spark soda
What spark soda?
soda soda drinking
No, I don't drink spark soda. I only drink beer.
drink ฝรั่งเขางงนะเอียง spark soda คือเหมือนอะไรมันใกล้โซดาไปเลยเขาก็งงนะสู
เอาเดี๋ยวมันลอก
อ่ะให้แม่ถามมันนี่แม่โง่เลยเนี่ย
แม่เข้าใจบอกโคตรเนียนเลยนะแบบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
เออ
อืม
เดี๋ยวมันหลอกฝรั่งเขางงอะไรวะ
ถึกน้ำถึกน้ำ
เขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
ถึกน้ำบ่ได้
ขั้นสั่นคุณก็บอกว่าอยู่ไก่จะไปกินสามสิบกีบซะฟันผัวกูจะงงไก่ตาแตกก็เก่าเลยปะที่นี่
อุ้ย
เออกูยังเก่งภาษาอังกฤษอยู่เด้มึงจะบอกให้เด้อ
นี่ yes โอเคนี่เอออุ้ยพอดีเลยอ่ะดูเป็นผู้บ่าวไทยบ้านเลยเห็นไหม
เออแมนอยู่ผู้เบาไทยบ้านโอ้
อืมอาบน้ำอาบน้ำดูบ่ได้เดี๋ยวมันลอกต้องถอดออก
ย อุ้มได้ปะ อุ้มก็เลยข้างดู
อาบน้ำก็ได้เดี๋ยวมันลอกนะคะ
ฮะ
ป้าลองแบบพูดแบบอวยพรต่างๆ
ไม่หนูเจ้าของมาถามคนปึกๆอย่างผมเนาะ
เออยินดีต้อนรับนะคะ
เออ กูงึดให้
ภาษาภาษาอันภาษา
เว่า
เว้าเว้าภาษาไทย
ไทย
ว่าภาษาไทยแล้วว่าไปโลดแล้วรู้เรื่องเรารู้เรื่องเสื้อแม่รถนา
เลย
เหรอก็คือ
เออ
หกพันเจ็ดร้อยคนแล้ว
โอ้
เอาเหรอก็
ย
ก็ก็คือก็คืออันนี้ก็คือบอกความจริงเลยก็คือ
อืม เออ
ที่นิ่งๆเงียบๆไป
อืม
ก็คือเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วนั่นแหละเพราะว่าไอ้แค่เป็นคน
อืม
present นำเสนอ
อืม
ว่าสามเดือนเนี่ยหกเดือนเก้าเดือนถ้าฝรั่งเขาไม่รู้สึกเขารู้สึกว่าฉันไม่มีคุณค่าหรือว่าฉันแบบโอ้อยู่บ้านแล้วแบบทำไมมันเหงามันหงอยจังเลยวะเพิ่นเกิดที่แบบอยากกลับบ้านเพิ่น
เออ อืม
ก็คือไอ้แคทก็เสนอเพราะว่าไอ้แคทกับยูนกับฝรั่งมาหลาย
อืม
ว่าทุกๆสามเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยปาร์ตี้กันหน่อยนึงปุ๊บสักวันหนึ่งวันหยุด
อืม อืม
แล้วก็สามเดือนหกเดือนเก้าเดือนเนี่ยก็คือต้องจัดอ่า meeting แบบครอบครัวเต็มที่จัดเต็มอย่างเงี้ยเออไม่หลับไม่นอนกันเลยอย่างเงี้ยแล้วมื้ออื่นก็เฮ็ดงานไม่ได้ตายห่ากูบ่ได้มีเงินใส่
อืม
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ก็คืออยากให้เราแบบมี feel แบบเออฉันก็ฉันก็เป็นคนสำคัญเหมือนกันนะฉันบ่ได้แบบเอ่อเด็กน้อยผู้นึงแบบโอ้ฉันมาอืมฉันอุตส่าห์ทิ้งทุกอย่างมาฉันนะสิพวกพวกเธอเฮ็ดแค่นี้เลยฉันนะสิแม่ประมาณนั้นแหละครับพี่พี่
อืม อืม
ไม่ได้แบบสโลซิลีนะคะ
ก็ ไม่เอาบ้า <laughs> อันนี้ความคิดคนซัว ไล่
เอาเลย
He, he feel
เลย
เอาเลย เอาเลย
เออ
like he feel like huh?
เอาเลย
เอาเลยเหรอ you know ไหม he say มีอ่า
Put put at your go ไป
เออ
go over go over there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  little bit
swim swimming อย่าง เงี้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ก็คือประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
present ให้พี่ๆจบก่อนเดี๋ยวมันตลกติดตลกไปนิดนึง
อ๋อโอเค
อืม ก็ประมาณนี้หก
โอเคพี่ต๊อดตั้งใจทำให้เลย
สามหกเก้าสิบสองนะแค่เนาะปีหนึ่งปีมึงปีหนึ่งสี่ครั้งแบบจัดเต็มเต็มที่
ยายบัวมาพี่ ยายบัวมาพี่ อืม
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะประมาณวันหนึ่งครับแบบ meeting ปาร์ตี้ให้เราพอเราเป็นคนมากินดื่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือเราต้องปาร์ตี้ทุกมื้อในสวีเดนนะ
เราย่างเราย่างไปข้างๆมันก็สุกเราใส่นั่นเด้อ สุกซอยกัน
เออก็คือเราจัดเต็มศุกร์เสาร์อาทิตย์
สุกลงน้ำซอยกัน เออมากับข่อยสุก
แล้วเราไม่มีตังค์เก็บเพราะว่าสวีเดนเขา
ลงน้ำซอยกันกับข่อย
ภาษีเขาเก็บให้เราอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงออกไปได้มึงออกไปได้
อย่าพูดถึงพศอย่าพูดถึง
มาสุกซอยแม่
ก็ประมาณอ่ะ
พศ อย่าพูดถึงพศ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอเค
ก็อยากอยากซื้อไพ่เรา
อืมเฮาสุกแม่สิสุก
เพราะว่า ตอนแรกที่ใส่ที่ซื้อท้องใส่ขอมือ
อืม
แม่งเนี่ยขอมือหน่อย
เออเออเพิ่นบอกว่า
<laughs> ใส่ไม่ได้
เราเคยไปร้องแล้วอยู่ร้านน่ะ มันเข้าแขนเราบ่ได้เอ่อของอยู่ร้านก็เลยบ่มี แล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาทองให้แอนเดีย
อืม ในเกรด ดู
แล้วต้าก็เลยแบบนางอยากให้อยากให้แบบว่า เออ นางรู้สึกดีใจแล้วก็อยากให้นางมาอยู่เมืองไทยนางเสียก็เลยมอบของขวัญให้
ก็คืออันนี้หนึ่งสลึงตีโป่งนะ
บัตรเลือดมาก
จริงๆ
โป่งมาก
หนึ่งสลึงตีโป่ง
เดี๋ยวจะไปซื้อ
ป
เสด็จแม่
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวจะไปซื้อบาทหนึ่ง
าดอีหลีน่ะ
เออ
มาเปลี่ยน
นึ่งสลึงตีโป่งอุ้ย
โป่งมาก
เออโป่งโป่งได้ขนาดนี้แม่คิดเบื้องรวด
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปซื้อบาทหนึ่งมาเปลี่ยน
ไอ้แค่หนึ่งสลึงตีโป่ง
ป๊าด
ขอขอสอซูมหน่อย
อ๋อ
เอา
หนึ่งสลึงตีโป่ง
ได้ขนาดนั้นเลยสิหนึ่งสลึงตีโป้งอ่ะ
จะ ถูกต้อง
โอ้
เจ้าเบื้องสร้างมีฝีมือ
นึ่งนึ่งสลึงอีหลีน่ะ
เออ
เออ
อะปาดมางามแท้
โอ้สมัยเสือคนง่ายเนาะเงืดไหล
เดี๋ยวจะซื้อบาทหนึ่งมาเปลี่ยนน้องทัน